ชีวิตคู่เนี่ยพี่บอกให้อย่างนี้ความรักเนี่ยนะเขาจะไม่ทำให้กันเสียใจชีวิตคู่เนี่ยเขาจะไม่ทิ้งกันเรื่องทั้งหมดของเรื่องนี้บริบทคนดูผู้ชมอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเงินพี่ว่าเป็นเรื่องการศึกษากันความรักมันใช้เวลาน้องความรู้สึกมันใช้เวลาถ้าน้องใช้กันอีกนิดนึงนะน้องจะรู้เลยว่าชีวิตคู่คืออะไรและสมรสคืออะไรถ้าพูดเล่นๆแบบพี่นะ ไม่ต้องไปทวงเงินเมียหรอกเดี๋ยวถ้าแต่งกันเป็นจริงมีลูกเงินทุกอย่างจะอยู่กับเมียหมด
เอาทนายเอ๋
ครับ
ในฐานะที่ปรึกษานายกสภาทนายความมองเรื่องนี้ยังไงก่อน
คือสองคนนี้นะพี่ไม่ได้เข้าข้างใครนะพี่บอกว่าอยากมีชีวิตคู่แต่ทั้งสองคนไม่ได้เข้าใจเรื่องความรักเลย ถ้าเข้าใจเรื่องความรักเนี่ยจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้ประเด็นมันตั้งต้นมาจากเงินใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะพี่มองประเด็นหลักๆคือเรื่องความรักน้องต้องเข้าใจนิยามของคำว่ารักกับชีวิตคู่ก่อน คือความรักเนี่ยมันต้องใช้เวลาความรู้สึกความเชื่อนะครับความไว้ใจอันนี้มันต้องใช้เวลามันเป็นเรื่องความรู้สึก เสร็จแล้วพอมันมีความรู้สึกมีเวลามีระยะทางจนศึกษานิสัยใจคอกันดีแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นชีวิตคู่ที่เขาเรียกว่าสมรสชื่อมันตรงตัวว่าสมรสนะแต่ทีนี้ถ้าไม่เข้าใจไอ้ทางนี้ก็กลัวว่าไอ้เนี่ยมาอยู่กรุงเทพกลัวจะไปมีคนอื่นไอ้ทางนี้ก็บอกว่าเนี่ยถ้าจะไม่ไปอยู่ในเงินทองที่จ่ายกันไปเนี่ยพอนะเพราะฉันเนี่ยเก็บเงินหาเงินมานาน แต่น้องต้องมองบริบทของผู้หญิงว่าถ้าน้องบอกผู้หญิงจะมาแต่งห้าวันเลิกอันนี้พี่ตรงกลางนะ เขาไม่แต่งหรอกเขาก็ไปเห็นบ้านน้องแล้ว ผู้หญิงเนี่ยนะพี่จะบอกให้พี่ไม่อยากพูดอะไรที่มันขำๆคือถ้าน้องเข้าใจบริบทหนึ่งว่าผู้หญิงถ้ายอมแต่งงานแล้วเนี่ยเขามีสิทธิ์เลือกได้มากนะผู้หญิงนะเอาผู้ชายคนไหนก็ได้น้องเขาว่าหน้าตาดี แต่เราอะเรารักเขาพี่รู้แต่พี่ว่าเวลาสองคนเนี่ยมันน้อยไป พอมันน้อยไปความไว้ใจความเชื่อใจกันมันน้อยมันก็เลยมีเรื่องเงินมาเป็นตัวตั้งว่านี่ของเธอของฉันถ้าน้องได้แต่งงานจริงๆได้มีเมียจริงๆนะอยู่กันแบบเป็นครอบครัวจริงๆน้องจะเข้าใจบริบทของผู้ชายส่วนใหญ่ทั้งโลกว่าไม่ต้องไปทวงกันหรอกเงินสุดท้ายเงินก็อยู่กับผู้หญิงอยู่ดี อย่างบ้านพี่เนี่ยเมียพี่ดูแลหมดเลย นะครับฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขาจะดูแลเรา
ไม่ถึงยังไงนะ
คือเงินเนี่ยสุดท้ายอยู่กับเมียชีวิตคู่อ่ะ
ไม่คือเอ๋ดูแลเมีย
คือผมอะทำงานหาเลี้ยงครอบครัวแต่เขาจะเป็นคนดูแลเรา
ให้กี่คน
คนเดียว <laughs> ไม่เอาดิ
นะ
ทีนี้ทีนี้อย่างนี้ถ้าจะไปพูดเรื่องนี้นะพี่ถึงบอกว่ามันยังใช้เวลากันน้อยไปเพราะว่าชีวิตคู่เนี่ยพี่บอกให้อย่างนี้ความรักเนี่ยนะเขาจะไม่ทำให้กันเสียใจชีวิตคู่เนี่ยเขาจะไม่ทิ้งกัน นี่พี่พูดตรงไปตรงมานะแต่เนี้ยถ้าพี่เป็นน้องนะน้องผู้หญิงนะเขาก็ต้องเสียใจเราเสียใจว่าเออฉันน่ะเสียเงินทำมาหาเงินลำบากเนี่ยเพื่อจะมาแต่งงานกับเธอฉันรักเธอจริงๆนะแม่ก็อยากได้ลูกสะใภ้เข้าบ้านอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของผู้ชายมุมผู้ชายนะมุมผู้หญิงบอกฉันก็เลือกเธอแล้วฉันไปหาเธอแล้ว ฉันยินดีแล้วแต่เขาก็เสียใจแค่ว่าเงินเล็กน้อยแค่เนี้ยทำไมคิดเล็กคิดน้อยเราเป็นผู้นำจริงๆเนี่ยเราควรจะแบบดูแลเขาไหมอันนี้แล้วผู้หญิงอันนิสัยเขาเขามาจากอีกดาวหนึ่งของเราเนี่ยเขา นิสัยความน่ารักของผู้หญิงคือความประชดเล็กน้อย ถ้าเรามองข้ามไปเนี่ยมันจบผู้หญิงนะ ถ้าโดนแบบนี้ในมุมพี่นะ ถ้าถูกคือพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าเราเราไปถึงไหนกัน พี่พูดว่าถ้าเขาต้องเสียชื่อเสียตัวเสียใจถูกโพสต์เนี่ย เขาเดินต่อยากนะ
ถามนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฟังข้อกฎหมายนะ
เราเหมือนว่าลูกเรา
อ่า
แม่แม่ฟังข้อกฎหมายนะเอา
รักครั้งเดียว
อ่าอันนี้เอาเลยเอาเลย
ทนายแก้ว อันนี้ยังไง
เอาเลยเรื่องความรักไปเลยนะ
อ่ะเมื่อกี้นี่อ่ะเนี่ยเนี่ยอันนี้
เราจะพูดเรื่องสินสอดกับการโพสต์
ไม่อันนี้ก่อนอันนี้โพสต์นี่โพสต์นี่ก่อนโพสต์นี่ก่อน
โพสต์เนี่ยน้องผิดแล้ว
อ่า
เพราะเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยเนี่ยหมิ่นประมาทโฆษณา น้องรู้ไหมโทษจำคุกสองปีปรับสองแสนเนี่ยสามสองแปดที่เขาบอกเนี่ยนะยังไม่รวมทางแพ่งที่เขาเสียหาย น้องบอกน้องอยากได้คืนสองแสนสองบาทจริงๆพี่อยู่ตรงกลางจริงนะแต่พี่พยายามให้ข้อกฎหมายว่าต่อไปเนี้ยทำอะไรคิดกันเยอะๆไอ้สองแสนเนี่ยสองแสนกับสองปีเนี่ยโทษเนี่ยนะมันยังไม่เท่าที่เขาจะฟ้องแพ่ง ถ้าเขาฟ้องแพ่งกลับมามูลค่าความเสียหายที่เขาเป็นผู้หญิงเขาเสียชื่ออับอายไปทั่ว มันจะคุ้มไหมสองแสนสองบาทที่น้องอยากได้คืน นี่คือสิ่งหนึ่งแต่เนี้ยเรื่องทั้งหมดเนี้ยสุดท้ายพี่อยากให้จบด้วยดีว่าเฮ้ยจริงๆในตาสองคนเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่ามันมีความรักความรู้สึกแม่เนี่ยพี่มานั่งอยู่ในห้องส่งแม่ก็มีความเป็นชาวบ้านธรรมชาติเลยนะน้องก็ธรรมชาติแม่ฝั่งนู้นก็ชาวบ้านก็ธรรมชาติคนราชบุรีด้วยกันเนี่ยมันติดกันนิดเดียวเองเรื่องนี้จะไม่ใช่เรื่องเงินเลยถ้าคุณใช้ระยะเวลาในการศึกษาความรักสินสอดทางเนี้ยไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ได้จดไม่ได้นะเขาไม่ได้มีชู้กับคนอื่นหรือว่าไม่ได้มีโรคติดต่อร้ายแรงเนี่ย เขาก็แต่งได้เพียงแต่เราอะทะเลาะกันก่อนไปสู้กันในศาลจริงอะยกข้อเท็จจริงสู้กันเนี่ยมันอาจจะยากด้วยในฝ่ายเราอะพี่ว่าวิธีที่ดีนะเราเป็นผู้ชายเราไม่คิดเล็กคิดน้อยนะอะไรปล่อยได้ปล่อยพี่ฟังเนี่ยแม่ดีมากเลยนะแม่เนี่ยคือรักลูกแม่ทางนี้ก็รักลูกแต่ในเรื่องของความรักเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนเนี่ยพี่ก็จะเตือนน้องฝ่ายหญิงนิดนึงว่าเข้าใจนะรู้ว่าแบบรู้สึกอัดอั้นอยากคุยกับพี่กับน้องกับพ่อแม่ ถ้าเป็นเรื่องสองคนคุยกันคุยกันสองคนก่อนแต่ถ้าเราถูกทำร้ายผู้หญิงถูกทำร้ายหรือผู้ชายถูกทำร้ายเราค่อยบอกคนข้างๆให้ช่วยเพราะถ้ามีบุคคลที่หนึ่งสองสามเข้ามาเรื่องมันจะใหญ่จริงๆเนี่ยไปอยู่หอกันแล้วก็แค่เดี๋ยวสิ้นเดือนก็มาอยู่ด้วยกันไอ้ทางนี้เขาไม่เกี่ยงหรอกว่าจะมาทำไร่ทำสวนไม่งั้นนะเขาไม่แต่งหรอกแต่ทางเนี้ยคิดว่าเออคือคือความคิดพวกนี้พี่บอกว่า เรื่องทั้งหมดของเรื่องนี้บริบทคนดูผู้ชมอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเงินพี่ว่าเป็นเรื่องการศึกษากันความรักมันใช้เวลาน้องความรู้สึกมันใช้เวลาถ้าน้องใช้กันอีกนิดนึงนะน้องจะรู้เลยว่าชีวิตคู่คืออะไรและสมรสคืออะไรถ้าพูดเล่นๆแบบพี่นะ ไม่ต้องไปทวงเงินเมียหรอกเดี๋ยวถ้าแต่งกันเป็นจริงมีลูกเงินทุกอย่างจะอยู่กับเมียหมดเชื่อพี่เถอะนะอันนี้เรื่องจริงเราเอางี้ลองให้โอกาสกันให้เวลาศึกษากันพ่อแม่ผู้ใหญ่ถ้าเป็นผู้ใหญ่สองฝ่ายจริงนะทั้งตัวพี่ชายตัวน้องสาวนะลองเว้นวรรคให้คนสองคนเนี่ยเขาดูใจกัน ถ้ามันไปกันได้มันก็อาจจะเดินต่อได้เพราะเราก็แต่งงานทุกคนก็รับทราบแล้วมันอาจจะมีข้อเล็กน้อยสังคมก็ลุ้นอยู่ แต่ถ้ามันไปไม่ได้จริงมันจะได้จบด้วยความไม่โกรธไม่เกลียดกันไงคนเราถ้าโกรธเกลียดกันจบแบบนี้นะพี่ว่าความรักมันจะไม่ใช่ คือคืออย่างนี้พี่พี่บอกนัดตรงๆนะนัดถ้านัดสองคนกับน้องบีมใช่ไหมถ้าเข้าใจเรื่องความรักจริงๆแบบคนนอกไม่เกี่ยวนะ น้องจะไม่เอาเงินคืนวันนี้น้องจะอยากได้เขาคืนมา เงินมันไม่สำคัญเท่าความรักน้องถ้ารักกันจริงๆอ่ะเงินแค่นี้มันเล็กน้อยน้องน้องต้องออกมาตรรกะความเป็นผู้ชายด้วยตัวน้องเองก่อนน้องจำไว้ผู้ชายเป็นเพศที่ปกป้องและผู้หญิงเขาต้องการการดูแลไอ้เรื่องประชดของผู้หญิงอ่ะมันเป็นทุกคน น้องต้องศึกษากันให้มากกว่านี้เมื่อกี้พี่จับอะไรได้อย่างหนึ่งพี่ไม่ได้เข้าข้างกันเลยถามนัดว่าต้องการอะไรนัดก็ตอบในทรงนี้ น็อตนัดก็บอกทุกอย่างว่ารักเขาแหละแต่ถามว่าบีมพี่หนุ่มถามว่าบีมเนี่ยจะเลิกไหมเชื่อไหมบีมนิ่งไปพับหนึ่งแล้วบอกหนูยังไม่ขอตอบตอนนี้ แล้วน้องรู้ไหมอาจแต่ญาติพี่น้องเขามีสิทธิ์คิดได้ว่าโอเคมันไปไม่ได้แล้วแต่มันเป็นเรื่องของคนสองคนข้างนอกไม่เกี่ยวไปคิดให้ดีน้องออกมาจากเป็นผู้ชายจากการที่ว่าเราเป็นลูกของแม่ก่อนมาเป็นผู้ชายจริงๆแล้วมาดูว่าการจะมีชีวิตคู่อ่ะมันต้องดูแลกันยังไงเดี๋ยววันนึงเองมีลูกอ่ะมันจะมีคำนึงว่า พ่อมีหน้าที่ส่งเสียแม่มีหน้าที่สั่งสอนด้วยเข้าใจว่ารักแม่แต่เป็นตัวเองก่อนเอาความรักจริงไม่ใช่เอาเงินมาคุย
อย่าไปเอาเลยแม่
นะ เชื่อพี่